ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตลอดจนแฟนๆ ทาง YouTube ผมเอกแม่สายครับ ก็กลับมาพบกับท่านอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เรานำพระสมเด็จนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ที่โด่งดังนะครับ แล้วก็เป็นองค์ที่มีความสวยงามนะครับ องค์นี้ก็เป็น FC นะครับที่นะฮะส่งมาให้นะครับ ก็คือคุณสกายริมเพ็งนะครับ ก็ส่งมานะฮะให้ช่วยนะครับทำคลิปให้หน่อยนะฮะแล้วก็ออกอากาศให้หน่อยนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับ ปรากฏว่าทั้งทรวดทรงมิตินะครับต่างๆนี่สวยงามนะครับ ผมก็เลยรีบนำมาลงให้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ คุณสกายริมเพ็งนะฮะที่ส่งพระมาให้กับผมนะครับ เพื่อที่จะนะครับวิเคราะห์แล้วก็อธิบายให้กับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนทางช่องเอกแม่สายนะฮะแล้วก็แฟนๆท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รับชมกันนะครับ พระองค์นี้ก็เป็นอีกพระองค์หนึ่งนะครับที่เป็นรูปร่างลักษณะคล้ายพระเชียงแสนนะครับ เพราะว่ามีสังกติที่ยาวนะครับ แล้วก็หน้าอกนะครับค่อนข้างจะสูงขึ้นมานิดหนึ่งเป็นพระที่สวยงามนะครับ สวยงามมากเลยนะโทนออกในแนวน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ก็เหมือนกับว่าใส่น้ำมันตังอิ้วนะครับ แล้วก็ผสมมวลสารนะครับ ออกทางสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ จะไม่เหมือนกับมะขามเปียกนะครับ ก็ยังไม่ถึงนะฮะแต่ว่าเนื้อนะครับเข้มสวยงามนะฮะแล้วก็สมกับที่เป็นพระอีกหนึ่งองค์นะครับ จากการเช็คการตรวจดูมิติต่างๆเนี่ยสวยงามมากทีเดียวนะครับ เส้นครอบแก้วก็ใหญ่นะครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับพระองค์นี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ว่าเหตุไรผมถึงนำมาให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ครับมาดูมิติของพระนะครับว่ามีความสวยงามมากน้อยเพียงใดนะครับ นะถ้าดูสังเกตนะครับว่าซุ้มนะครับจะไม่ ทะลุออกนอก นะครับ จะไม่ทะลุออกด้านนอก ขอบกระจกนะครับ นี่ก็คือซุ้ม นะกระจกหรือว่าซุ้มครอบแก้วนะครับ ซุ้มก็จะมีลักษณะค่อนข้างจะใหญ่นิดหนึ่งนะฮะ ครับ จะใหญ่นิดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็จะนะครับเอียงๆมาหน่อยหนึ่งนะฮะก็สมกับที่เป็น สมเด็จนะครับที่ต้องเป็นอย่างนี้นะฮะแต่องค์นี้นะครับเป็นเกศไม่ทะลุซุ้มนะฮะเกศไม่ทะลุซุ้มนะครับ เศียรก็จะกลมนะฮะ ครับถ้าดู บริเวณนี้แล้วนะคล้ายๆกับมีจมูก นะครับแล้วก็มีปากนะฮะ ครับแล้วก็มีหูติ่งนิดหนึ่งนะครับมีเนื้อเกินมานิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับของพระ พิมพ์นี้นะครับ ถ้าเรามา มองดูนะครับ นะก็จะเห็นสังกตินะครับยาวลงมานะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมี คล้ายๆกับ ตำหนิหรือว่าคล้ายๆกับ แบบพิมพ์นะครับมีการแกะพาดนะฮะทำให้ตรงนี้นะครับ ของพระพิมพ์นี้นะครับจะต้องมีแทบทุกองค์เลยนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นเนื้อเก่านะครับนะ เนื้อเก่าที่ เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากพระที่มีอายุมากนะครับมีอายุนี่ก็100 กว่าปีนะครับ สังเกตมวลสารต่างๆนะครับนะก็จะมี คราบแป้งนะฮะหรือว่าคราบนวลเทาเนี่ยครับขึ้นมาทั่วทั้งองค์เลยทีเดียวนะครับมองด้วย กล้องของโทรศัพท์นะครับก็สามารถที่จะแยกแยะออกได้นะครับว่า พระองค์นี้นะครับเป็นพระที่เก่านะครับถ้าไปเข้ากล้อง 1000x นี่นะครับมวลสารนี้ออกมานี่คิดว่าจะขาวหมดเลยนะครับนะฮะมีกล้อง 1000x ผมก็มีนะฮะแต่วันนี้ผม ไม่ได้ นำมา ถ่ายนะครับเพราะว่า เขาส่งมานะฮะทาง นะครับ ผมก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ พระที่มีชื่อเสียงนะครับผมจำได้นะครับหรือว่าติดตาหลายองค์เลยฮะท่านสังเกตไหมครับว่า ด้านซ้ายมือของพระนะครับตรงนี้นะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระที่มีชื่อเสียงนะครับหรือว่าพระที่ นำมาเสนอกันนะครับ จะมี ตำหนิอยู่ตรงนี้นะจะมีคราบ นะหรือว่าจะมีมวลสารต่างๆนะเป็นวงหรือว่าจะมีคราบแป้งคราบอะไรเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่ามีแผลต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับจะเห็นแบบชัดเจนเลยนะฮะเหมือนกับ ท่านผู้ยันโตท่านตั้งใจเอามวลสารโรยหน้าหรือว่าเอามวลสารมา ไว้บริเวณตรงนี้เลยนะครับเนี่ยนะสังเกตว่าพระองค์ที่ดังๆนะครับหรือว่าพบเห็นบ่อยๆเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้นะครับจะเป็น จุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้พระ มีความโด่งดังนะหรือว่าเป็นจุดเด่นก็ไม่ทราบนะครับ โอเคนะครับพระองค์นี้นะฮะที่เรามาดูตำหนิอื่นๆกันก่อนนะครับนะถ้าสังเกตให้ดีๆนะฮะ ช่วงแขนช่วงนี้นะครับจะลึกเห็นไหมฮะลึกแล้วก็เล็กกว่าช่วงนี้ นะครับช่วงนี้นะครับเนี่ยจะสูงเข้าไปนะฮะสูงกว่าด้านนี้หน่อยหนึ่งนะครับก็จะลึกลึกเห็นไหมฮะอกก็จะเป็นรูปตัว V นะครับแขนนี้ท่อนตรงนี้จะตรงมานะฮะตรงมานะครับแล้วก็จะ เข้ามาจับมือกันตรงนี้เล็กหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็มีผ้าแนวผ้าออกมาที่หัวเข่านะครับ นะฮะตรงนี้ก็โค้งนิดๆนะครับโค้งลงมาแล้วก็หักศอกลงมาตรงนี้นะครับ นะแล้วก็มาจับกันตรงนี้นะฮะเนี่ยสมส่วนมากเลยนะครับ นะตรงนี้ก็จะมีเส้นนะครับมีเส้นออกมานะฮะถ้าสังเกตให้ดีๆนะครับว่าเข่าด้านนี้นะครับจะสูงนะแล้วก็ยื่นออกมานะฮะยื่นออกมาชัดเจนเลยนะฮะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะสูงนะครับสูงกว่าสูง สูงก็คิดว่าพอๆกันนะครับนะดูตามภาพนี้นะครับ นะคิดว่าพอๆกันนะครับ นะเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูมิติกันนะครับดูมิติของพระ นะครับ ด้านนี้ นะครับเนื้อในนะในครอบแก้วนะครับก็จะสูงกว่าเนื้อบริเวณตรงนี้ นะเห็นไหม ตรงนี้จะตื้น นะฮะตรงนี้จะลึกกว่า นะครับแล้วก็นอกซุ้มนะฮะก็จะ สูงกว่าในซุ้ม นะครับเนี่ยสังเกตเห็นชัดเจนมากเลยนะครับ ชัดเจนจริงๆเลยนะผมเห็นแล้วก็อยากนำมาตีแผ่นะครับซุ้มก็งอ งอนะครับแล้วก็ตรงดิ่งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะลงมาตรงนี้เลยเห็นไหมฮะ นะครับแล้วมีการเนี่ยนะมีการปิการแตกนะครับก็มี เม็ด นะครับ เม็ดของ เม็ดแดงนะครับบางท่านก็บอกเม็ดซุ้มกอนะเม็ด พระ อิฐบ้างนะครับที่เพื่อนโตเอามาจากอยุธยาบ้างอะไรทำนองนี้นะครับนะก็มีรอยปินะแล้วมีมวลสารเป็น เม็ดกลมๆนะครับ นะฮะ ก็ชัดเจนเลยนะครับตรงนี้ชัดเจนมากนะชัดเจนมากเลยเนี่ยมวลสารนี้ก็มีเห็นไหมครับ นะฮะ เนี่ยซุ้มนะแล้วก็มีรอยปิรอยเขาเรียกว่ารอยปินะครับของซุ้มนะฮะภายในซุ้มนะครับก็จะมีนะเห็นไหมรอยยุบรอยย่นนะครับพระที่มีอายุนานๆเนี่ยนะครับรอย เขาเรียกว่า เส้นขนมจีนหรือว่าเส้น ขอบแก้วเนี่ยนะครับครอบแก้วเนี่ยตรงนี้นะฮะจะมี การยุบเข้าไปนะครับถ้าพระใหม่ๆเนี่ยนะฮะถ้าเกิดปั๊มขึ้นมาแล้วถอดออกมาพิมพ์ตรงนี้มันก็จะหลุดมาด้วยนะครับสังเกตง่ายๆเลยนะฮะตรงนี้ก็จะตื้นๆนะครับตื้นก็จะมาตื้นกว่าด้านในนะครับเนี่ยตรงนอกนี้นะฮะ ครับรอยปีรอยอะไรก็มีเม็ดแดงนะก็มีชัดเจนมากเลยนะครับ ก็ ดูสรีระโดยรอบแล้วนะครับด้านนี้ก็เหมือนกันนะด้านนี้จะสูงกว่าด้านใน นะด้านนี้จะสูงกว่านะครับสูงกว่าตรงนี้นะฮะจะมีคอด้วย เห็นไหมนะครับนะพระถูกต้องตามตำรา มากเลยทีเดียวนะครับ เส้นปกตินะเรามีเส้นตัดขอบนะครับเนี่ยเส้น บังคับพิมพ์นะครับลงมาตรงนี้นะฮะลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็จางหายบริเวณข้อศอกเห็นไหมฮะเนี่ยจางหายไปนะครับส่วนเส้นนอกนี่เป็นเส้นตัดเห็นไหมฮะ ชัดเจนมากเลยนะครับ นะฮะเนี่ยลงมาถึงข้างล่างเลยนะครับแล้วก็ฐานล่างนี่ก็ตรงนี้ก็จะตัดตรง นะครับแล้วก็มาฐานฝั่งนี้เห็นไหมตัดเฉียงนิดนึงแล้วเราจะมีติ่งโผล่มาตรงนี้ นะครับโอ้องค์นี้นะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ เนี่ยดูเม็ดแดงนะครับ นะฮะโอ้โหผมเห็นแล้วผม รีบนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยนะครับช้างเผือกเนี้ยหายากนะฮะหายากมากๆเลย นะครับหายากมากๆเลยนะ แล้วก็มาดูเส้น นะครับเส้นผ้าทิพย์นะหรือว่าเส้น แซมเนี่ยตรงบริเวณฐานที่3นะครับจากข้างบนจากข้างล่างขึ้นไปนะครับฐานที่3นะครับ ฮะสังเกตดูให้ดีนะฮะสังเกตดูให้ดีนะครับ นะครับ ตรงหัวเข่าตรงนี้นะครับครับก็จะวน ขึ้นมาหน่อยหนึ่งให้แม้ติดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตกลงมาหน่อยหนึ่งนะครับตกลงมาตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่มีลักษณะ พื้นสูงนิดนึงนะครับแล้วก็จะ เส้นก็จะวิ่งขึ้นไปบนหน่อยแล้วก็จะมาตรงนี้นะครับแล้วพื้นตรงนี้ก็จะสูง นะพื้นนี้สูง นะครับ นะพื้นนี้สูงนะแล้วตรงนี้ก็สูงหน่อยหนึ่งนะครับตรงนี้ตื้นนะครับตรงนี้ก็จะตื้นนะครับเพราะว่าเส้นเนี่ยนะจะวิ่งขึ้นข้างบนนี้นะฮะแล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมาตรงนี้แล้ววนกลับมาตรงนี้ นะครับเนี่ยชัดเจนมากเลยนะฮะ ชัดเจนจริงๆตรงนี้นะครับ แล้วมาดูฐานสิงห์นะฮะฐานสิงห์บ้างนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูตรงนี้นะฮะฐานสิงห์เห็นไหมครับนะ ถูกตามตำราเป๊ะเลยนะครับนะถูกตามตำรามากเลยนะฮะสิงห์ด้านนี้นะครับจะใหญ่กว่าสิงห์ด้านนี้เห็นไหมด้านนี้จะสูงกว่านิดนึงนะครับแล้วก็จะ การแกะนะครับเขาจะแกะลาดลงมานี่นะครับลาดลงมานี่นะฮะแล้วตรงนี้ก็จะมีเนื้อ สูงนิดนึงนะครับเราจะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงแล้วก็จะลากขึ้นไปนะครับเป็นฐานสิงห์นะแล้วก็วกลงมานะครับตรงนี้ก็ วกลงมานี้ด้วยนะสังเกตดูให้ดีตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้จะพื้นสูงนะครับ นะถ้าตามตำราแล้วนะครับ ถ้าพิมพ์นี้นะตรงนี้จะมีพื้นเป็นบ่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ่อนะครับตรงนี้จะเป็นบ่อแล้วตรงนี้ก็จะเป็นบ่อ นะฮะเป็นบ่อตรงนี้นะครับ โอ้โหนะองค์นี้ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยนะครับแล้วก็ดูฐานที่3นะครับฐานล่างเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะเป็น ตัดตรงนะครับ ก็มีเนื้อเกินตรงนี้ด้วย เห็นไหมนะครับ นะเห็นไหมนะเนี่ยนะผมอธิบายไปนะผมยัง เสียดายเลยครับเนี่ยตรงนี้นะแล้วก็นี่มาทางนี้นะครับนะตรงกลางจะยุบหน่อยนึงนะ แต่ยุบมากก็อย่าหยิบนะครับยุบมากอย่าหยิบตรงนี้นะฮะยุบมากอย่าหยิบนะครับ นะฮะแล้วก็มาตรงนี้นะครับมีติ่งอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วตรงนี้มีเนื้อยุบเนื้ออะไรโอ้โหเนาะครับ ใช่ไหมฮะตรงนี้ มีร่องนะลึกนะครับตรงนี้ต้องลึกกว่าตรงนี้นะครับเนี่ย ร่องตรงนี้นะครับจะต้องลึกกว่าตรงนี้ นะถ้าตื้นก็อย่าหยิบนะครับตรงนี้นะฮะแล้วตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับตรงลึกนะลึกกว่านี้นะครับเนี่ยดูให้ดี นะครับ นะด้านหน้านะฮะโอ้สวยงามมากๆจริงๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะ อธิบายอย่างไรเลยนะครับว่าพระองค์นี้เป็นพระที่สวยงามมากๆนะครับ มีตรงไหนบ้างที่ผมยังไม่ได้อธิบายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเพราะว่าพระองค์นี้นะฮะเป็นพระที่ชี้จุดชี้ตำหนิได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นะ หูไม่มีนะครับด้านนี้หูไม่มีนะฮะ มีคอชัดเจนเลยนะครับตรงนี้ก็จะเนี่ย ตรงนะครับเนี่ยเห็นไหมไหล่ก็ยกโอ้โหเนาะ ไหล่ยกนะครับ นะเส้นนี้ก็ตรงนะครับเส้นนี้ก็ ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรนะครับก็ถือว่าเป็นพระที่มีมวลสารครบนะครับแล้วก็ เป็นพระที่สวยงามอีกหนึ่งองค์ก็แล้วกันนะครับ อ้าวเรามาดูด้านหลังบ้าง ครับด้านหลังของพระนะครับก็ นะมีมวลสารนะครับแล้วก็มีคราบแป้งนะฮะให้เห็นอย่างชัดเจนเลยทีเดียว นะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นคราบแป้งเห็นมวลสารนะครับเห็นผงหลุดนะครับแล้วก็ยัง เห็น คราบนะครับเนี่ยเป็น คล้ายๆกับอิฐนะครับแล้วก็ หลุดออกไปนิดๆนึงนะครับเป็นผงอยู่เลยนะฮะแล้วก็มีคราบแป้งคราบอะไรฮะมีมวลสารต่างๆนะอยู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับหลังเรียบนะฮะ เป็นไพ่อีกหนึ่งองค์นะครับมีรอยแตกนิดๆหน่อยๆนะฮะขยายให้ดูนะครับ เห็นมวลสารที่ชัดเจนนะครับ ชัดเจนมากๆเลยทีเดียว นะครับ เนี่ยเป็นพระของคุณสกายริมเพ็งนะครับที่ส่งมาให้ผมได้ทำคลิปนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณนะฮะขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะฮะ เห็นแล้วก็อดที่จะนำลงไม่ได้นะครับ นำลงให้ไม่ได้จริงๆนะครับ เนี่ยนะฮะถ้า แฟนๆรายการนะครับ นะยังไงก็ลองติดต่อดูนะครับเนี่ยมวลสารนะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเนี่ยนะครับเห็นแล้วนะครับ โอ้นะมีคล้ายๆกับนะคาบ บางท่านก็เรียกตะไคร้ใบเสมานะครับบางท่านก็บอกว่าเป็นหยกกวนอูนะครับที่ท่านนำมาผสมนะฮะเนี่ยเนื้อเขียวก็มีนะครับ นะ ครบส่วนเลยฮะนี่ก็มีนะครับดำคราบแดงนะฮะ มีครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ นะ เนี่ยดูนะสวยงามมากๆจริงๆนะครับ โอเคด้านหลังก็เป็นพระอีกองค์ที่มีความสวยงามนะครับทั้งขอบตัดทั้ง การตัดขอบนะครับแล้วก็มวลสารต่างๆนี่ครบถ้วน นะครบถ้วนมากเลยนะฮะ ครับทีนี้เรามาดูด้านข้างบ้างนะครับ ครับเรามาดูด้านข้างของพระนะครับจะเห็นรอยปิรอยแยกนะครับที่มีการตัดนะครับโอ้โหเนาะฮะมีรอยปิรอยแยกนะครับชัดเจนมากเลยทีเดียวนะฮะ ครับ เนี่ยจะเห็นมีมวลสารต่างๆนะครับ ชัดเจนทีเดียวนะรอยปิรอยแยกนะของพระ นะครับรวมทั้งการตัดนะฮะ นะสังเกตดูให้ดีนะครับเข่าด้านนี้นะครับก็จะ สูงแล้วก็ยื่นออกมานะตอนนี้ก็จะต่ำกว่านะครับ นะถ้ามองจริงนะตรงนี้จะสูงด้วยนะตรงนี้ต่ำด้วยนะครับ เนี่ยดูดินะฮะเป็นผ้าที่มีมิตินะครับเสียงที่จะโค้งนิดๆขึ้นมานะฮะเป็นรูปนะฮะแล้วก็ลงมาเป็นคอเห็นไหมล่ะครับนะเห็น สังกตินะครับสูงนูนนะครับสมกับเป็นพระสิงห์หนึ่งจริงๆนะครับเป็นอีกองค์หนึ่งครับที่เรานำมาฝากนะฮะ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ครับด้านหลัง แล้วก็มาด้านข้างนะด้านข้างด้านนี้ก็ดูแล้วก็สวยงามดีนะครับเนี่ย นะครับ สวยงามดีมากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น รอยตัดนะครับแล้วก็ มี เส้นบังคับนะครับก็ลงมาตรงนี้นะฮะ ครับนี่เป็นเนื้อเก่านะฮะโบเข้าไปเลยนะครับ นะ แล้วก็เข่าด้านนี้นะครับจะสูงยื่นออกมานะครับยื่นออกมาด้านนี้นะฮะ ยื่นออกมาสูงกว่าฐานด้านนี้นะครับ เนี่ยดูฮะดูเนื้อนะครับ นะมีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับแล้วก็มีคราบกันไซ แคลเซียมติดเต็มเลยหรือว่าคราบผงแป้งนะครับเป็นพระอีกหนึ่งองค์นะครับที่เรานำมาให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันนะครับ ได้เห็นองค์นี้แล้ว นะผมว่าท่านนะครับคงจะ จำได้นะครับแล้วก็นำไป ได้ใช้ในการหาพระแท้กันนะครับ นะฮะ ครับนี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะฮะ ครับด้านข้างนี้ก็เหมือนกันนะสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ โอเค นะฮะแล้วก็ ที่มีความสวยงามมากเลยนะฮะทั้งเนื้อเก่านะครับนะฮะทั้งเนื้อเก่า แล้วก็ทั้งรอยต่างๆนะครับ ความลึกของรักแร้นะฮะแล้วก็ การยุบนะฮะแล้วก็มิตินะครับ นะตรงนี้ก็จะมีพื้นนี้สูงนะพื้นนี้สูงไปขึ้นเป็นแนวเลยนะสังเกตให้ดีนะ ตรงนี้นะครับจะแนวนะฮะตรงนี้ก็จะมีแนว นะลงมาตรงนี้นะครับ โอเค นะครับคลิปนี้ก็คงจะ ให้ทุกท่านได้ชมอย่าง นะฮะ เต็มที่เลยนะครับนี่ก็เป็นพระอีกองค์หนึ่งนะครับเป็น ทรง สิงห์เชียงแสนนะครับเป็นพระสิงห์เชียงแสนนะครับ นะฮะเพราะว่ามีสังกติตรงนี้นะฮะ แล้วก็ประทับ นะครับบนฐาน3ชั้น บางท่านก็เรียกว่าฐาน3ชั้นชุกชีอะไรเนี่ยนะฮะ ครับ โอเค ครับ นะขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีแล้วก็มีเงินใช้นะฮะสมเด็จวัดระฆังคุ้มครองสวัสดีครับ